สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตหน้างานนะครับ หน้างานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด ไร่นะครับ อยู่ที่ตำบลหลุมปะดู่ อำเภอห้วยแถลง จังหวัด นครราชสีมานะครับ กับพื้นที่ เจ็ด ไร่นะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าของงานเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ในเหลือในส่วนของการขุด เพิ่มความลึกนะครับ ชั้นสุดท้ายตรงนี้นะครับ อ่า เพิ่มความลึกให้ได้อยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ทอยดินใส่รถบรรทุก สิบ ล้อนะครับ นำมวลดินขึ้นไปทำเป็นพื้นที่โคกปลูกสร้างที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ นะครับ พื้นที่บ่อน้ำตรงนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณอยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งไร่นะครับ เราจะขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ เป็นตะพักนี่นะครับ เป็นชั้นเป็นเบิร์มเป็นตะพักแบบนี้นะครับ ลึกลงไปนะครับ เป็นทรงฟรีฟอร์มนะครับ เพื่อจะ เราจะเก็บรักษาในส่วนของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ไว้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ ที่เราเก็บไว้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ ขั้นตอนแรกของการทำงานของเราก็จะทำการตีแบบนะครับ ตีแบบพื้นที่นะครับ บ่อน้ำโมเดลนะครับ เราจะตีแบบในส่วนของพื้นที่บ่อน้ำแล้วก็พื้นที่ถมที่นะครับ ในส่วนของ คลองไส้ไก่เนี่ยเราจะไม่ได้ตีนะครับ เราจะใช้วิธีการวัดแล้วก็ปักหมุดไว้นะครับ เพราะว่าคลองไส้ไก่เนี่ยจะขุดตามคันล้อมที่หรือว่าคันนา ขอบขอบพื้นที่อยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนของบ่อน้ำโมเดลของเราเนี่ยต้องตีแบบนะครับ เพื่อจะให้ได้โมเดลแล้วก็ไปตามรูปทรงของ พื้นที่นะครับของต้นไม้นะครับ ต้นไม้เราต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่า ต้นไม้แต่ละต้นกว่าจะโตเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เลย มองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับ เราเลยทำการออกแบบพื้นที่นะครับ แล้วก็ตีแบบพื้นที่ให้ เข้ากับพื้นที่ภูมิพื้นที่นะครับ เนี่ยนะครับก็จะ ขุดคดเคี้ยวนะครับ อ้อมต้นไม้แล้วก็มีโมเดลผสมผสานนะครับ แล้วก็การขุด save ต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่าการขุด เหวี่ยงขึ้นมาทำโคกทำคันล้อมในรอบพื้นที่นะครับ ก็ลดการทอยดินถมที่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีทอยดินบางส่วนนะครับ ที่เราต้องทอยนะครับ เนี่ยนะครับผม ตอนนี้นะครับรถขุดก็ทำการเจาะนะครับในส่วนของความลึกของบ่อน้ำให้ได้อยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ห้าถึงหก เมตร นะครับ ชั้นดินตรงนี้ภูมิพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นภูมิพื้นที่แบบ ที่สูงนะครับที่นิยมกันปลูกอ้อยนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ จะ อยู่แบบกึ่งๆนะครับระหว่างปลูกอ้อยก็ได้หรือว่าทำนาก็ได้นะครับในส่วนของผลผลิตก็จะได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ จะต่ำก็ไม่ต่ำนะครับจะสูงก็ไม่สูงนะครับก็คือสามารถทำนาได้แต่ได้ไม่ดีนะครับปลูกอ้อยก็ปลูกไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยปรับทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ เนี่ยนะครับภูมิพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะ ขุดลงไปโดยประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับก็จะเป็นหน้าดินนะครับลงลึกไปกว่านั้นประมาณหนึ่งเมตรก็จะเป็นดิน อ่าดินเหนียวนะครับดินเหนียวดานนะครับสังเกตได้เลยว่าดินเนี้ยจะเป็นดินที่ออกเป็นเม็ดๆนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นดินที่แข็งนะครับ อ่าถ้าเป็นรถขุดขนาดเล็กหรือว่ารถขุดทั่วไปนะครับที่กำลังไม่ถึงก็ไม่สามารถที่จะขุดได้ลึกขนาดนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เราจะใช้วิธีการค่อยๆเจาะค่อยๆแงะลงไปนะครับ เพื่อจะเพิ่มความลึก นะครับ เนี่ยนะครับจุดที่ลึกที่สุดนะครับ เนี่ยนะฟังเสียงการขุดของรถขุดของเรานะครับ แคท สามสองศูนย์ จี ซี นะครับ นะครับ ขุดทอยดินใส่รถบรรทุกนะครับ อ่าก็คือเป็นวิธีการขุดที่ดินในตัวเองแล้วก็ถมในที่ตัวเองนะครับเราไม่ได้นำดินออกไปที่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเซฟต้นทุนในเรื่องของการไม่ต้องไปซื้อดินจาก เจ้าอื่นหรือว่าที่ของคนอื่นนะครับ ตัวนั้นจะเที่ยวหนึ่งก็เป็นพันก็มีนะครับหรือว่าห้าหกร้อยนะครับ ต่อเที่ยว แต่ตอนนี้เราจะขุดบ่อในพื้นที่ตัวเองนะครับ ถมในพื้นที่ตัวเองนะครับเราก็จะได้ทั้งพื้นที่บ่อน้ำเก็บน้ำนะครับแล้วก็ได้พื้นที่โคก นะครับเอาไว้ ปลูกสร้างนะครับปลูกที่พักอาศัย นะครับ ปลูกต้นไม้ต่างๆได้หมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหลุมขนมครกนะครับเป็นจุดบ่อน้ำตรงที่ตื้นนะครับเราสามารถที่จะ ลงไปเล่นได้นะครับตรงนี้ไม่ลึกมากนะครับ เราสามารถที่จะอนุบาลปลาก็ได้นะครับตรงนี้นะครับไม่ลึกมากโดยประมาณสักสามเมตรนะครับโดยเฉลี่ย นะครับแล้วก็จุดขุดคดเคี้ยวไปเชื่อมกับบ่อน้ำที่ลึกนะครับ จุดที่ลึกที่สุดนะครับ นะก็เก็บเป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่ได้นะครับบ่อน้ำจะมีที่ลึกที่ตื้นนะครับเพื่อจะ สร้างระบบนิเวศไปในตัวนะครับ สร้างจุลินทรีย์แพลงก์ตอนลายแดงต่างๆให้กับ พืชนะครับแล้วก็ให้ปลาได้ที่พักอาศัยนะครับ มีแพลงก์ตอนน้ำแพลงก์ตอนพืชนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยังเหลือเก็บงานอีกนะครับตอนนี้ก็ ทำคันล้อมที่เรียบร้อยนะครับยกระดับพื้นที่มาหนึ่งเมตรนะครับนี่นะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ สิบเมตรห้าเมตรนะครับ พอเราทอยดินเสร็จเราก็จะทำการเก็บงานแล้วก็ตกแต่งพื้นที่ให้ดูสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนจบงานยังไงผมจะ มาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมนะครับกับหน้างานโคกหนองนานะครับอยู่ที่ตำบลหลุมประดู่ อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับกับโคกหนองนาพื้นที่เจ็ดไร่นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะ ขอตัวนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับผมขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ